วาสนา แก้มบุ๋ม สุดปังถูกรางวัลจุกจุกรวมสิบใบ ว่าที่เจ้าสาวขาขึ้นสุดๆ แก้มบุ๋มปรียาดา ฟุ้งวาสนาชั้นหลังถูกลอตเตอรี่จุกจุกรวมสิบใบ เพิ่งจะได้ของขวัญวันเกิดอายุครบ สามสิบห้า ปีไปแบบสุดปังและอลังการไปหยกก็รับความเฮงต่อเลยทีเดียว สำหรับนางร้ายสาวว่าที่เจ้าสาวอย่าง แก้มบุ๋มปรียาดาสิทธาชัย ที่ล่าสุด วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเผยความเฮงว่าได้ถูกลอตเตอรี่แบบจัดหนัก รวมกันถึงสิบใบ กันเลย โดยงานนี้ แก้มบุ๋ม ก็ได้โพสต์ภาพลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัล เลขท้ายสองตัวแปดใบและเลขท้ายสามตัวอีก สองใบพร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกเอาไว้ว่า รอบก่อนไม่ถูกเลยรอบนี้มันมาแกละวาสนาฉัน ท่ามกลางเหล่าเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนๆ ที่เข้ามาแสดงความยินดีอย่างคับคั่ง